จะทำมากกว่าเลย
นี่ทำไม
ทำไมทิ้งเงินนะ
โอ้นี่ไง ทิ้งเหรียญทำไมไหนไหนนี่แค่แค่
หาอะไรกันหาอะไรกัน
โอ้ตังค์เยอะจัง
หาเงินกันเหรอ
ตังหาเงิน
นี่ตามขอบหน้าต่างก็มีตามขอบหน้าต่างเดี๋ยวไปหาดู
ไว้หลังเด็ด
เฮ้ยไอ้ไอ้ถือยังไง
หมูเก็บกันใหญ่เลย
ตังเลย
ไม่พี่อยู่คนเดียวไงถ้าเกิดมันร่วงอยู่พี่ก็สามารถมาเก็บไปซื้อไอติมได้
โอ้ย
ไปซื้อข้าวได้
เตอต่ำ ตั้งเจ๊ชอบ
ก็ตอน
เอาได้แบงค์ยี่สิบด้วย
มันได้ร้อย
อ่าแบงค์ร้อยด้วยตายแล้ว
ไปไม่บ้างแต่มันกำ
ได้แบงค์ร้อยโอ้ยชมพู่ได้แบงค์อะไรเอาใหญ่เลยชมพู่
ได้มาเลยสิบบาท บอกเลย
พูดไก่ได้เจอมาทว่าฉันน้อง
แม่เลยตรงให้เบน
ตายแล้วโอ้โหชมพู่ได้หลายบาทเลย
คุณไอ้เบลล่ามันก็ ที่นาจีคงอะไรมา
แต่เบลล่ามันฉลาดมากเลยนะไม่ได้แบงค์ร้อย
Em nói kiểu không?
เอาหมดยังหมดยังเลย
หมดแล้ว
แล้วพี่รู้ได้ไงเนี่ย